โอเคสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Dollar Channel ด้วยนะครับผมซันนะครับผม วันนี้ก็จะมา ลองยิงปืนลูกโม่ระบบแก๊ส CO2 ให้ดูที่เคยบอกไว้เมื่อหลายคลิปที่แล้วเนาะแล้วก็ไม่ได้มีเวลาว่างมาทำสักทีวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาลองยิงให้ดูกันแล้วกันนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวมาลองดูกันเลยแต่ว่าเกือบลืมไป วันนี้พิเศษอย่างหนึ่งก็คือผมยิงโดยการใช้นี่ลูกเหล็ก ไม่ใช่ลูกเซรามิกธรรมดาหรืออะไรเป็นลูกเหล็กเลยเป็นลูกตะกั่วเลยก็คือ เอาไว้พวกล่าสัตว์อะไรแบบนี้นะครับแต่สำหรับผมซื้อมาผมไม่ได้เอาไว้ล่าสัตว์นะผมก็เอาไว้ยิงเล่นอย่างนี้แหละโอเคมาเรามาดูกันเลยว่า CO2 เป็นยังไงเนาะ อันดับแรก เซฟ ง้างไก เสียงสะใจจริงๆเลย คือ ต้องบอกก่อนว่าไอ้ปืนตัวเนี้ยมัน ยิงได้ทั้งลูกเหล็กทั้งลูกเซรามิกนะครับเพราะอย่างที่บอกไปแล้วก็คือว่าลำกล้องมันเป็นเหล็กนะก็คือมันยิงได้หมดทั้งลูกเหล็กทั้งลูกเซรามิกนะตัวนี้ก็ตอนนี้ไม่มีกระสุนนะโล่ง